โอ้ไปแล้ว
อุ้ย เอ้าใหญ่ยับ อุ้ยแทง
เอาไปแล้ว
อุ้ยทุกคนดู
Sorry ass D J.
โจ what's up สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่ผมบังเอียดและก็บังหมาดซึ่งเรายังไม่หลับบ้าน
ยัง
เพราะว่าเราพามาอีกตัวหนึ่ง
วันนี้เลย
แล้วตอนนี้มันก็สวยมาก ธนูมันอาจจะใหญ่กว่าว่าว แต่บอกเลยว่ามันอะไม่เล็กแน่นอน มันบอกว่าผมไม่เล็กนะครับช่างแอร์ในตำนานใช่ไหมบังหมาด
ใช่
โอเคเรามาลองตัวนี้กันทุกคน เดี๋ยวบังหมาดบังเอียดไม่ต้องช่วยบนนะเพราะว่าตัวนี้มันสาวด้วยคันเบ็ดใช่ไหม
ไม่ต้องเลยไม่ต้อง
เออเดี๋ยวบังหมาดทำการคนเดียวเลยทุกคนซึ่งว่า มันจะขึ้นไม่ขึ้นเพราะมันอยู่ที่ไลค์ทุกคนถ้าถึงแสนไลค์มันอาจจะขึ้นถ้าไม่ถึงมันอาจจะไม่ขึ้นทุกคน โอเคเราไปดูบังหมัดกัน ตอนนี้บังหมัดก็ทำการ ชักด้วยคันเบ็ด เพราะอารมณ์มันดีมากทุกคน ทำการแล้ว
เลย
เอาเลยบังหมัด อุ้ยตักทีเดียวโอ้โห โอ้บังเอียดวาบเลยทุกคนโอ้ แอ่งหลุดบังหมัดแอ่งหลุด
โอ้โห
เฮ้ย
ไปเลย
อุ้ยมันทุ่งร้อยนะทุกคนแล้วก็มันไม่แหกด้วยทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันหลุดได้ไงวะ
เฮ้ยเอ็งขาดเลย
นี่โอ้โหมันขาดมันกุ้งขาดดีนะบังหมัดมามาหลายอันน่ะ
หนวดกุ้งขาด นี่นะเมื่อวานมีตลาดนัดบางหมายก็แวะซื้อมาสองสามโล
ใช่แต่ตอนนี้ก็เหลือครึ่งขีดแล้ว นี่คือกระเป๋าโดเรมอนนะทุกคนซึ่ง มันมีทุกอย่างที่เราต้องการ นะครับ
อยู่ไหนแล้วแล้วว่าอยู่นู้น
อ่ะหาเลย หาหนวดกุ้งเหรอ
หนวดกุ้งอันใหญ่
หาเรียบร้อย
อันนี้หนวดกุ้งอันใหญ่
อันเอียดอาจจะหมดแล้วใช่ไหมหมัด อ่าสองโลของหมัดอ่า
อ่า
อ่า อ่าหมัดต้องแค่อันใหญ่แล้ว
ได้แล้ว
คน ต้องใช้อันใหญ่แล้วทีนี้มันจะจะแข็งหรือไม่แข็งก็ได้ แต่ก็ไม่เป็นไร
เป็นไรนั้นถ้าเราใช้อันใหญ่เราก็ใช้
ใช้สองข้าง
สองข้าง เท่าเท่ากัน
เพราะเราไม่ลำเอียงใช่ไหม เราเป็นคนรักลูกที่เท่ากัน
สองข้างเลย
ดูนะครับ ตอนนี้บางหมัดจะเป็นลมแล้วบางเหียนยังถ่วงไว้อยู่ได้
เลย
<laughs> ผมบอกว่าผมอยากเข้าเลย <laughs> โอเค
ลงมาได้
แต่ว่าสวยจริงตัวนี้บอกเลยว่าการโปะนี่แบบ กี่วันบางหมัดโปะตัวนี้
เอ่อวันเดียว
กลับคืนคืนเดียว
คืนเดียว ใช่
เนี่ยทุกคนบางเหียนได้ดู คือลายนี่สวยมากนะทุกคน สวยจริงนะบอกเลย ตอนนี้มันมันทำการแทงอยู่ ดูที่ปากบังเอียดกับปากบังหมัดทุกคน
เห็นอะไรเลย
ซึ่งเพราะเรา เราจะเป็นลม
นี่ดูเลยเห็นอะไรแล้ว
เพราะว่าบังหมัดยับกาแฟมาครึ่งแก้ว แต่ก็เหนียวไก่ครึ่งหอ บังเอียดนี่ข้าวน้ำชุบปลาทอด โอเค แต่ว่าเราก็จะได้รู้ว่าผลงานของว่าวตัวนี้ นี่ทุกคน อือหือสวยบังหมัดเอ้ย
ไปลองยืนไหมนะ
บังเอียดหาเหลี่ยม สวยๆให้น้องๆดู โอเคเหลี่ยมนี้อาจจะสวยสุดแล้ว ใช่ โอเคทุกคนไปเราไปลองกัน ไม่หลุดแล้วใช่ไหมบังหมัด
แน่นอนว่าไม่หยุดแล้วนะทีนี้เพราะว่า กุ้งมันใหญ่
โอเค ทีนี้มันอาจจะขึ้นดี
คือ
เราพาเรามาฝั่งนี้นักนิดก็ได้ประมาณ
ตอนแรกๆเราไปซื้อกุ้งแบบเป็น
ใช่
เป็นถาดมา
เป็นถาดอันนี้เป็นเข่งเลยไหม
อันนี้รอบนี้ซื้อกิโลเจ็ดร้อยมาเลย
ทุกคนดูแอ่งมันทองเส้นนะทุกคน แล้วมันก็ดังดีมากมือมัดพร้อมหรือยัง ไป โอ้ โอ้
ไม่ใช่ทั้งนั้น
ไม่ต้องกลัวทุกคนเราพาธนูมาเยอะ
โอ้นี่ไงยังของมัน
ใช่นี่แอ่งของมัน มึงมาหยิบแอ่งอันผิด
ไม่ใช่ ไอ้อะไรก็
ว่าทำไมมันใหญ่กว่าตัว มันก็แทงดีนะแต่ว่ามันพาขึ้นไม่รอด
เอ้ยดีเอกมา
ใช่นี่เราต้องใส่แอ่งมันก็ดูว่ามันจะขึ้นได้แค่ไหนทุกคน อืม เฮ้
ผิดอันนะ
ผิดอัน
ต้องอันตรายไปแล้ว
แต่ไม่ใช่ผิดคนใช่ไหม
แต่ไม่ใช่ผิดคน
อาจี
แต่อาจจะผิดตัวแต่ไม่ผิดใจ
อาจีอาจ
อาจารย์
ี รอบนี้ไม่พลาดประมาทบอกว่า
นี่เราก็ได้
เพราะว่ามันเป็นแอ่งของตัวมันเองใช่ไหม พร้อมไหม ไป โอ้ โอ้ใช่ด้วยจริงๆ เงียบจะไปดูข้างหน้า
นี่
เป็นไงบ้างน้องๆนี่คือการบรรเบ็ด
โอ้โห
โอ้ขึ้นดีมากเรา
เปิดแล้ว
อุ้ย คุณโรย นี่ทุกคนมึงเห็นให้ดู ไม่หวังมันแล้วอามิน
ดูไง
เดี๋ยว อ๋อ ทุกคนเห็นว่าวไหมมึงเห็นไม่เห็นว่าวเทีย
เสียงมันย้อนมึงเหยียด
อืมเอาหน่อยแล้ว มาตักขึ้นไปตักขึ้นไป อุ้ย อุ้ยเองดังดังหยาบ อุ้ย เล็กแต่ไม่เล็กบอกเลย อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย ทุ่งดีเดียวทุกคน เป็นการเล่นว่าวที่สุดยอดมากครับทุกคนตัวนี้ ดูครับปล่อยด้วยสายคันเบ็ด โอ้ยดูกัน <laughs> ดูการครับ ดูการตักครับ นี่ครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยทุกคนดูดูทันไหม อืม อุ้ย อุ้ย โอ้ยไม่เจ็บหายตัวนี้ โอเคร้อนแล้วใช่ไหมมัด ไปเก็บ โอ้ยมันพุ่งเร็วมากทุกคนนี่นาจะพาไปแข่งได้เลยนะ โอ้ย โอ้ย
โอเค
โอเค โอเคร้อนแล้วมัด
หมดแล้ว
เคลียร์
เคลียร์
เอาลงมาลูก
มันไม่ลงอ่ะเมีย
<laughs> พอถึงเวลาไม่ลงนะทุกคน โอเคไม่เป็นไรแต่มันไม่ลงเราปิดคลิปก่อนเพราะเราร้อนโอเคคลิปนี้ไม่มีอะไรมากสั้นๆให้ดูสนุกสนานเพราะว่ามันสวยมากแล้วก็มันขึ้นดีโอเคใครสนใจตัวนี้กี่บาทประมาณกี่บาท
อ่าตัวนี้สามเซนนะ
สามแสนห้าทุกคนซึ่งไม่ต้องซื้อนะแพงเลย โอเคไม่มีอะไรมากมันเป็นการล้อเล่นเฉยๆทุกคน
เออเราเล่นครับ
ซึ่งถ้าอยากจะซื้อหนึ่งล้านตัวนี้
ได้ครับถ้าใครอยากจะติดต่อสนใจยังไงแชทมาหาบังเอียดหรือบังหมาดก็ได้
ใช่เดี๋ยวบังเอียดบอกให้เองเพราะว่าบังเอียดบ้านอยู่ใกล้กับบ้านบังหมาด
ได้หมด ใช่บางนี้บังเอียดนะขณะบังหมาดนะเมื่อก่อนบังหมาดติดตามบังเอียดตอนนี้บังเอียดมาติดตามบังหมาดแล้ว
ใช่ใช่เพราะว่า
ตามมาถึงบ้านเลย
ตามไปถึงบ้าน
<laughs>
แล้วก็เริ่มจะติดตังค์แล้วด้วยครับผมทุกคนโอเคคลิปนี้ไม่มีอะไรมากใครอยากสนับสนุนโอนตังค์ให้บังเอียดสักสามแสนก็ได้นะบังเอียดจะพาไปซื้อรถเพราะว่ารถจะถูกยึดแล้วทุกคนโอเคโอมมันไม่ลงด้วยเนาะ
โอเคประมาณเลยนะ
มันไม่ลงอ่ะ
เอาเลยนะตอนนี้เอาเลยนะ
เอาเลย โอ้แต่งาบ
หมดเลยนะ
อุ้ย โอ้หมุนยักเลย
โอ้ไปแล้ว
อุ้ย เอาใหญ่ยับ อุ้ยแทง
เอาไปแล้ว
อุ้ยทุกคนดู ทุกคนดู ดูระติบการเล่น นี่ทุกคน ถึงมือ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 เออถึงมือ ว้าวสุดยอดตบมือตบมือ ไปละบ้าน